การละครั้งหนึ่ง ในแคว้นโกศล มีพระนางสุปวาสาทรงครรภ์อยู่นานถึง 7 ปี 7 เดือน 7 วัน เพราะลูกในครรภ์คือบุคคลผู้มีบุญญาธิการสูงส่ง นามว่า สีวลี ผู้ที่จะกลายเป็นพระอรหันต์ผู้เลิศด้วยลาภสักการะ เมื่อสีวลีประสูติพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า เด็กคนนี้มีบุญมากนัก เป็นผู้มีลาภมาก ไม่มีวันอดอยากในชาติแห่งการบวช เหล่าเทวดาและมนุษย์ต่างชื่นชมในวาสนาอันยิ่งใหญ่ เมื่อเติบโตขึ้น สีวลีได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า เกิดศรัทธาอย่างแรงกล้า จึงขอบวชและมุ่งมั่นปฏิบัติ จนได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ ไม่ว่าพระสีวลีจะธุดงค์ไปแห่งใด เหล่าชาวบ้านและเทวดาก็นำอาหารและสิ่งของมาถวายไม่ขาดสาย จนได้รับยกย่องว่า เอตทัคคะในทางลาภ แม้เมื่อพระภิกษุหลายรูปเดินธุดงค์ไปในป่าลึก ที่ซึ่งไม่มีผู้คน พระสีวลีก็ยังได้รับลาภสักการะอยู่เสมอ อาหารและสิ่งของเกิดขึ้นเองด้วยแรงบุญ พระพุทธเจ้าตรัสยกย่องว่า ในบรรดาภิกษุทั้งหลาย พระสีวลีเลิศด้วยลาภ เรื่องราวของพระสีวลีจึงเป็นเครื่องยืนยันว่า บุญที่สะสมไว้ย่อมตามส่งผล แม้ในป่าอันห่างไกล